แกงน้ำเคย แค่สุกแล้วค่ะ หรอยอย่างแรง
หรอยอย่างแรง
เย้ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาทำแกงน้ำเคย สไตล์ครัวหนุ่มใต้กับลูกสาวน้องลินดา ทองเพชร ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฟินฟิน ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแลส่วนผสมของครัวหนุ่มใต้ว่ามีอะไรบ้างครับ วันนี้สอนลูกสาวแกงน้ำเคย พี่น้องรับชม พี่น้องรับชม แต่ส่วนผสมครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เอาละครับ ส่วนผสมที่ต้องมีนะครับผม มีเคยครับผม เป็นเคยปลาจากนครศรีธรรมราชนะครับผม แล้วก็ปลา แล้วก็เครื่องแกงนะครับผม เป็นเครื่องแกงป่า ลูกเผ็ด พริกแกงใต้ แล้วก็กะปินะครับผม กะปิลูกเผ็ดด้วย ส่วนกับผมของผมมีฟักทอง หรือว่าน้ำเต้า ถั่วพลู มะเขือนะครับผม แล้วก็ไอ้นี่เป็นเครื่องที่ต้มกับเคยปลาครับ แล้วก็ลูกแว้ง มะเขือพวง แล้วก็หน่อไม้ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับผม แล้วก็ตามด้วยขนมจีน แล้วก็มีผักเสี้ยนต่างๆ นานา พี่น้อง อย่างสุดยอดเลย ทีนี้เราจะมาทำต้มเคยปลากันก่อนครับพี่น้อง คือสไตล์ครัวหนุ่มใต้ต้องผักต้องแน่นมาก่อนครับผม ทีนี้เราก็ใส่พวกตะไคร้นะครับผม แล้วหัวหอม แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม เพื่ออะไรครับ เพื่อต้มเคยปลานะครับผม ไม่ให้มีกลิ่นคาวนะครับผม ใส่สองก้อนเลยพี่น้อง ต้มเคยปลานะ แล้วก็เดี๋ยวเอามากรอง เพื่อจะมีก้างนะครับผม สไตล์ครัวหนุ่มใต้คือผักแน่นพี่น้อง เฮ้อ ต้มก่อนครับ ให้เดือด นี่เดือดได้ที่แล้วครับ พุงพัง พุงพังแล้วครับผม ทีนี้เรานำมากรองนะครับผม กรองเพื่ออะไรครับ เพื่อจะมีก้างพวกเศษต่างๆ นานานะครับผม เราก็กรองเข้าไปนะครับผม นี่คือน้ำของเคยปลานะครับผม นั่น เห็นไหมครับ พอกรองเสร็จแล้วมันจะมีพวกสมุนไพร แล้วก็มีพวกก้าง เห็นไหมครับผม นี่คืออันตรายมาก เรากรองเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องแกง ใส่เคย ใส่พวกผักต่างๆ นานา พี่น้อง แกงน้ำเคยสไตล์ครัวหนุ่มใต้พี่น้อง ทีนี้เราก็ใส่เครื่องแกงนะครับผม ลูกเผ็ด พริกแกงใต้ เครื่องแกงป่านะครับ หรือว่าเครื่องแกงไตปลาครับ ใส่มากเผ็ดมาก ใส่น้อยเผ็ดน้อย ตามด้วยกะปิสักหน่อยนะครับผม กะปิ ลูกเผ็ด พริกแกงใต้เช่นกันนะครับผม ใส่สักนิด อย่าใส่มากครับผม เอาละครับ ตอนนี้พวกเครื่องแกง พวกกะปิ เคยต่างๆ นานาเข้าในน้ำแกงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะครับ แล้วเราก็ใส่ผัก แล้วเดี๋ยวให้น้องลินดาลูกสาวคนเล็กช่วยใส่ผักนะครับผม เอาครับ ทีนี้เราปรุงนะ ผงชูรส อยากหรอยก็ใส่ ไม่อยากหรอยอย่าใส่ตามนะครับผม อยากหรอย รสดีสักนิด จิบจิ้มใส่ น้ำตาลสักหุยพออย่ามาก ครับผม น้ำเดือด พุงพังพุงพัง
ปังปังปัง
เรามาใส่ผัก เราให้น้องลูกสาวธิดาช่วยใส่ผักนะครับผม ใส่แล้ว น้ำเต้า
น้ำเต้า
หรือว่า
หรือว่า
ฟักทอง
ฟักทอง
เอาใส่เข้าไป หยิบมือ โยนไป ชัวร์ ชัวร์ไป ใส่เลย เอา ช่วยกัน ช่วย ใส่เลย เหล็กลงกัน ใส่กัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาใส่ โอเค หน่อไม้
หน่อไม้
เอาใส่เข้าไป ใส่ไว้ หน่อไม้
หน่อไม้
เอาใส่ยัง ใส่ไป ใส่ไปเลย เราก็ใส่ไปเลยครับผม พอก็รู้นะครับผม ใส่ไปเลย ช่วยกัน ระหว่างเดี๋ยวเรารอให้ฟักทองกับหน่อไม้ก่อนนะครับผม ฟักทองมันสุกช้านะครับผม ไอ้อย่างอื่นมันสุกเร็ว เราใส่ฟักทองให้สุกก่อน จากเดียวเรามาใส่ทีหลังครับผม เคสุกเลยพี่น้องเออ หรอยอย่างแรง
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 กำลังเดือดพุงพังพุงพังแล้วครับ น้ำเต้าหรือฟักทองแค่สุกแล้ว เราใส่มะเขือไปเลยครับผม ลูกแวงหรือว่ามะเขือพวงใส่ไปเลยครับผม เดี๋ยวลูกสาวที่ร้อนนะครับผม ไม่ได้ ถั่วฝักยาวนะครับผม ใครมีผักอะไรก็ใส่ไปเลยครับผม ใส่ตามใจชอบนะครับผม คือว่าทำแล้วให้ผักเยอะๆ แล้วกินแล้วมันได้แรงอกพี่น้อง สไตล์ของผมนะ ส่วนมากคนพัทลุง คนนครเขาจะใส่ลูกเขือแล้วก็ใส่เนื้อปลานะครับผม แต่ว่าของผมนี่สไตล์พังงาพี่น้อง คือว่าผักเน้นๆ คือว่ากินแล้วได้แรงปากพี่น้อง แกงน้ำเคย แค่สุกแล้วค่ะ หรอย หรอยอย่างแรง ที่หรอยแล้ว กำลังหรอยแล้วครับผม ทีนี้เราใส่ใบมะกรูดนะครับผม ดูความหอม ตามด้วยเนื้อปลาเน้นๆ ครับผม ใส่ไปเลย วู้ อะไรครับผม นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผม ของผมนะครับผม ไม่ใส่หัวกะทินะครับผม สูตรของผมไม่ใส่หัวกะทิ ผมว่ากินแบบนี้หรอยกว่านะครับ แล้วแต่คนชอบ ชอบใครชอบมันนะครับผม ทีนี้เราตักเสิร์ฟใส่ขนมจีนถาดของเราครับพี่น้อง แล้วรับชมว่ากินให้ได้แรงอก อู้ ได้แรงอก เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
หรอยอย่างแรง
หรอยอย่างแรง
เย้ เราชิมเลยครับ อันนี้ลูกสาวชิมไม่ได้นะครับ มันเผ็ดนะครับ แต่ว่าให้ลูกสาวมาช่วยเผื่อเขาได้เรียนรู้ เป็นอาหารบ้านเรานะครับผม แกงน้ำเคย สไตล์ครัวหนุ่มใต้ หอมนัก หอมเครื่องแกง ใส่ผักเยอะๆ หรอย หน่อไม้ ฟักทอง น้ำเต้า มีความมัน ผักเดียน หรอย หม้อเตาต้มพี่น้องเลย ราดน้ำไปเลยพี่น้อง แกงหม้อเตาตั้มกินคนเดียวพี่น้อง แช่ห้องฟรีซไว้ครับ ไว้กินวันทำงาน บางทีไม่มีเวลาครับ ไม่ได้ทำอาหาร เราได้ไปเอาจากห้องฟรีซไปถึงเวฟเลยครับพี่น้อง เวฟเตรียมงาน วิ่งแล้วไม่ หรอย เนื้อปลา ผมชอบ เมื่อก่อนไม่เคยกินแกงน้ำเคย ไม่คนนคร คนพัทลุง เขาแกงใส่แต่ลูกเขือกับเนื้อปลา แต่ว่าผมว่าถ้าเอามาใส่แบบผักเยอะๆ รวมๆ กัน แล้วมันมีอรรถรสอีกแบบนึง มันหรอยอีกแบบนึงครับ คล้ายๆ แกงไตปลา แต่ว่าเราไม่ใช่เคยปลา ไอ้นี่ไม่ใช่แกงไตปลานะครับ แกงน้ำเคย เพราะว่าทำจากเคยปลา ไม่ได้ทำจากไตปลานะครับผม คนละอย่างกันนะครับผม เดี๋ยวจะมีคนสงสัยแล้วว่าแกงไตปลา ไม่ใช่แกงไตปลากับแกงน้ำเคย แต่ว่าน้ำเคยถ้าใต้ของหนุ่มใต้นะครับผม แล้วก็เขาใส่หัวกะทิด้วย แต่ของผมไม่ใส่ ผมว่าแบบนี้อร่อยกว่า กะทิช่วยเลย ช่วยสีสันสวยขึ้นมา มันเข้มขึ้นมา แล้วคนชอบครับ ชอบใครชอบมัน ไม่ใครว่า ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ ว่า แต่ที่แน่ๆ มันอยู่ที่เครื่องแกงด้วยครับผม เครื่องแกงหรอย ทำอะไรก็หรอย เครื่องแกงไม่หรอย ทำมือก็ไม่หรอยครับ ลูกเผ็ดพริกแกงใต้ เป็นเครื่องแกงของพี่วรพจน์ เพชรคุ้ม คนสุราษฎร์ธานี อำเภอพนม เจ้าของเหรียญทอง เอ้ย เจ้าของเหรียญเงินนะครับผม ปี 2004 ตอนนี้ได้แขวนนวมแล้วครับผม ลูกสามคนแล้ว มาทำเครื่องแกงขายพี่น้อง ได้แรง ว้าย เขือพวง อยู่เมืองนอกได้กินแบบนี้ครับพี่น้องเอ้ย หลายคนอิจฉาครับ อยู่เมืองนอกได้กินแบบนี้ ผมสั่งผักมาจากร้านไทย สั่งแบบพิเศษเลยพี่น้อง อยากกินอะไรเราก็สั่งเขา แต่ว่าแพงนิดนึง แพงเพื่อ เราอยากกินอย่างเพื่อ แพงเราต้องซื้อครับพี่น้อง อย่าขี้คิด ขี้คิดไม่ได้อยู่นี่ครับ ขี้คิดอดนะ ได้เลยเพิ่นกินเลย มา น้ำแกงสีสันสวยนะ มันหอมของเคยปลา ถ้าไตปลานี่อาจจะหอมของไตปลา มันมีอักขระอีกแบบนึง แต่ผมว่าอร่อยครับ ผมเคยทำสองอย่างผสมกันเลย นี่หรอยว่าหรอย หอมระอุเม็ดนะ เผ็ด ได้เลยอก ลูกเขือ หวานแล้ววะ สะใจนะ อร่อย เฮ้ย ออก ลูกสาวไม่ให้กินเผ็ด เขากินผัก เพราะว่าผมอยากสอน อันนี้ผมบอกก่อนนะครับ คนที่กำลังรับชมนะ จะมีคนคอมเมนต์ว่า เออ เอาลูกมา เอามาเพื่อดึงยอดไลค์ แต่ว่าลูกไม่ได้กินนะ ไม่ใช่ครับ ผมอยากสอนลูก ลูกไม่กินจริงนะ แต่ว่าผมอยากสอนลูกให้เขาได้รู้อาหารของบ้านผม อาหารของภาคใต้ เวลาเขาโตขึ้นเขาได้รู้ว่า ไอ้นี่แกงน้ำเคย ให้เขาได้เรียนรู้ จำเอาไว้ในสมองของเขา เมมโมรีเอาไว้ ผมไม่รู้ว่าผมตายตอนไหน ให้ลูกเขาจำเอาไว้ว่า วันนี้พ่อได้สอนลูกทำแกงน้ำเคย ต่อไปเขาโตขึ้นเขาก็รู้ครับผม เด็กอะรู้เลยนะ หันว่าข้าเข้ามาแล้วก็ห้ามดราม่า ก็ขออภัยจริงครับผมนะ ขอโทษจริง อย่าดราม่าผมเลยครับ บางทีผมท้อนะ ว่าอ่านคอมเมนต์นะ โอเคครับผม วันนี้ฝากไว้แค่นี้ แกงน้ำเคย อย่าลืม สนใจเครื่องแกงลูกเพชรพริกแกงใต้ พิมพ์ไปในเฟซบุ๊กว่า ลูกเพชรพริกแกงใต้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง จนถึงเดือนธันวาคม สิ้นเดือนธันวาคมนะครับผม หนึ่งแถมหนึ่ง โปรโมชั่น เข้ามาซื้อได้ ลูกเพชรพริกแกงใต้ สวัสดีครับผม